สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมารับชมบรรยากาศ จุดตรวจยาเสพติดนะครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่เจ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาหกนาฬิกาสี่นาทีนะ วันนี้ผมอยู่ที่ถนนมิตรภาพ มาดูวิธี ตรวจค้นยานพาหนะนะ ที่เป็นด่านตัวอย่างนะครับเป็นด่านตรวจยาเสพติดนะครับ ไม่มีการเรียกตรวจฉี่นะครับเหมือนเหมือนด่านทั่วๆไปนะ เป็นถนนมิตรภาพนะ พอดีผ่านมาก็เลยอยากจะลงนำเสนอให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันนะ ทิศทางที่มุ่งหน้า ขาเข้ากรุงเทพนะครับ หลายๆพื้นที่หลายๆสอนอนะครับคุณต้องเอาเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีนะครับนะ ยานตรวจยาเสพติดก็ต้องตรวจแต่ยาเสพติดนะครับนี่ผมมาลงนำเสนอให้แล้วนะครับ ด่านที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับมีจุดคัดกรองนะ มีจุดคัดกรองแล้วก็มี เจ้าหน้าที่คอยสังเกตถ้ารถคันไหนต้องสงสัยนะ ถึงจะเรียกตรวจค้นนะครับไม่ใช่ว่าเรียกตรวจมั่วนะนะ เพราะว่าหลายๆด่านที่ผ่านไปพบเห็นนะครับ บอกว่าเป็นด่านยาเสพติดแต่ว่าเรียกผู้โดยสารลงมาตรวจฉี่นะครับเนี่ย แต่ที่นี่ไม่มีนะครับคุณผู้ชม ผมไม่บอกนะว่าที่ไหนนะครับนะ เป็น ถนนมิตรภาพนะเนี่ย ก็มีผู้ควบคุมนะ หัวหน้าชุด ถ้าหากว่าพบเห็นรถคันไหนต้องสงสัยเจ้าที่ก็จะเรียกเข้าไป ทำการตรวจรถด้านในนะมีพิรุธนะครับนะ ก็จะเข้าไป เรียกเข้าไปด้านในนะครับนะเพื่อสอบถามรายละเอียด คือถ้าหากว่ามีสายรายงานมานะครับ เนี่ยเป็น จุดตรวจยาเสพติดนะ อันนี้เขาจะทำกันเป็นระบบนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคุณผู้ชมนะ ก็ผมไม่บอกแล้วกันว่าตรงจุดไหนนะฮะ หลายๆที่หลายๆเขตนะครับพวกคุณต้องเอาเป็นตัวอย่างแล้วก็ แบบอย่างที่ดีนะครับนะ วันนี้ผมลงมานำเสนอให้นะครับ เห็นมีเจ้าที่นายหนึ่งเดินน่าจะเดินมาหาผมเนี่ย เดินมาถ่ายรูปรถผมนะ ไม่รู้ว่าสงสัยอะไร เนี่ย คือผมมานำเสนอให้นะครับไม่มีอะไรนะนะ ถ้าทำดีเราต้องนำเสนอนะเป็นจุดตรวจยาเสพติดนะครับ ค้นยานพาหนะนะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับไอ้ตรงนี้เห็นบอกว่าตั้งทุกวันนะครับ ผมผ่านมาเจอบ่อย วันนี้มีโอกาสก็เลยลงนำเสนอให้นะ สังเกตดูนิดนึงนะครับว่า เนี่ยวิธี วิธีเรียกรถแล้วก็รถคันไหนเป็นที่ต้องสงสัย ก็จะเรียกเข้าแบบนี้นะครับนะ จะเรียกเข้าไป ทำการตรวจค้นเรียกสอบถามเป็นไปยังไงมายังไงฮะ เดี๋ยว อยากให้เป็นด่านตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเดินเข้ามาหาผมไม่ทราบว่ามีอะไร จุดตรวจยาเสพติดนะครับ เดี๋ยวจะมี เจ้าหน้าที่นายหนึ่ง เขาเดินมาหาผม มีอะไรลูกพี่ โอ้ยผมผ่านมาดีแล้วผมสิมาประชาสัมพันธ์ให้ว่าเป็นด่านตัวอย่าง ผมว่าพวกเจ้าด่านพวกเจ้ามันเป็นด่านตัวอย่าง
โอเคโอเคมาก
อ่า ไม่ต้องห่วงหรอก
ผมเคยได้ยินอยู่
ผมว่านะ
ผมเคยได้ยินคลิปอยู่นะ
เออนี่แหละด่านด่านยายาเสพติดที่ถูกต้องมันต้องเป็นแบบนี้
เออเออเออผม
ไม่ใช่ว่าบ่แม่นว่าสิมาเรียกผู้โดยสารลงไปตรวจเยี่ยว
เออเออ
นะเนี่ยผมมานำเสนอให้ว่าด่านตรงนี้เป็นด่านตัวอย่างแล้วก็หลายสภสน หลายพื้นที่ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะ
เคยได้ยินคลิปคลิปพี่อยู่ข้าง
เนี่ย
ใช่ใช่ครับผมเลยผมเลยน่าจะใช่
ฮะ ผมผมนำเสนอให้นะเป็นสิ่งที่ดีนะผม
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผมจะกำลังเขากำลังจะมาชื่นชมแล้วแล้วหัวหน้าชุดวันนี้ใครเป็นหัวหน้าชุดวันนี้
เพื่อนนักถาม ผมก็นะระเบิด
ท่านรองใช่ไหมอยู่อยู่ที่อยู่ที่จุดตรวจใช่ไหม นั่นแหละเนี่ยอยากจะให้มีแบบนี้นะไม่ใช่ว่าด่านยาเสพติดแล้วหลายที่แต่ผมเห็นนะเราไปเรียก ผู้โดยสารลงไปตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวโดยที่ยังไม่พบเหตุอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีฝากถึงท่านผู้บังคับบัญชาของพี่ด้วยนะ
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
ว่าผมมาชื่นชมแล้วก็จะมาแนะนำอยากจะให้ด่านหลายๆที่เอาเป็นตัวอย่างนะ
โอเค
ทำทำที่ถูกต้องนะพี่นะไม่มีอะไรนะ เป็น เจ้าที่ปปสนะปชปปสนะเป็นของปปสร่วมด้วยนะคุณผู้ชมนะเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคุณผู้ชมเนี่ยนะเรามาชื่นชมมานำเสนอให้นะ เนี่ย อาจจะมีติดขัดบ้างนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมอาจจะมีการล่าช้านิดนึงก็ต้องก็ต้องให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ด้วยนะ เนี่ยถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะประชาชนชอบนะชื่นชมนะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีสายรายรายงานมาอย่างเงี้ยนะ มันต้อง ประสานงานประสานเหตุมาต้องมีเหตุนะครับนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับคุณผู้ชมนะ ฝากแชร์ไปด้วยนะครับนะเป็น ด่านยาเสพติดหรือว่าจุดตรวจยาเสพติดเป็นแบบอย่างที่ดีนะนี่เห็นไหม ให้ดูไปสักพักเนี่ยเห็นไหมล่ะ ก็จะไม่มีการเรียกรถลงมาตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวนะไม่มีครับคุณผู้ชมนะ เห็นไหม เฉพาะรถที่ มีเหตุอันควรเชื่อนะครับมีพิรุธขับสายไปสายมาอ่าดูลักษณะท่าทาง เขาถึงจะมีการเรียกเข้าไปตรงจุดคัดกรองนะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะก็ดีรถบรรทุกก็ดีนะ เนี่ยด่านแบบนี้อยากให้มีเยอะๆนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องตรวจค้นยาเสพติดด้วยนะ เนี่ยเป็นถนนมิตรภาพนะครับ สภาพการจราจรสำหรับเช้าวันนี้ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ พอดีได้มีโอกาสเดินทาง ผ่านมาพอดีก็เลยอยากจะนำลงนำเสนอให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ได้รับชมกันนะยังไงพี่น้องผู้ที่ขับขี่รถ ผ่านเส้นทางดังกล่าวนี้ก็ต้องให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ด้วยนะครับ นะครับไม่มีอะไรครับนะถ้าพวกท่านไม่ผิดจะไปกลัวนะครับนะ ไม่เหมือนพวกเห็บหมานะมากล่าวหามั่วตะซั่วนะว่าพวกเราเป็นสเกานงสเกาหน้ายาบ้างนะ นะ แต่ถ้าเป็นสกงสเกาหน้าจริงป่านนี้เราไม่ได้มายืนอยู่ขนาดนี้แล้วครับ ถ้าตำรวจทำดีเราพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมนะ ช่วยกันนำเสนอนะ เพื่อที่ตำรวจที่มันไม่ดีคิดไม่ดีกับพี่น้องประชาชนใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์จากพี่น้องประชาชนข้างถนนนะให้มันหมดไปนะต่อไปก็ให้เหลือแต่เจ้าที่ตำรวจที่ดีๆนะ พี่น้องประชาชนผ่านไปเจอด่านไหนจุดไหนจะได้อบอุ่นใจนะเนี่ยโดยเฉพาะที่นี่นะครับเห็นไหม เจ้าที่เขาทำดีนะครับนะเราต้องชื่นชมชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบเป็นกำลังใจให้กับทาง เจ้าที่ ผู้ที่เสียสละนะมายืน ตรวจแบบนี้เรียกว่าเป็นด่านตรวจยาเสพติดนะตรวจค้นยาเสพติดด่านนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะฮะถูกกฎหมายนะครับด่านนี้ถูกกฎหมายนะนะดูไว้ด้วยนะครับนะ สวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะยังไงคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะ เพราะว่าด่านตรงนี้ด่านถูกต้องนะครับด่านตรวจยาเสพติดเจ้าที่เขาจะตรวจเฉพาะ ยาเสพติดแล้วก็ตรวจยานพาหนะนะครับไม่ได้ มีการเรียกผู้โดยสารลงไปตรวจฉี่เว้นแต่มีการตรวจเจอยาเสพติดในรถคันนั้นๆนะเจ้าหน้าที่ถึงจะเรียกลงไปทดสอบ หรือว่าตรวจสอบหาสารเสพติด แล้วที่นี่เขาก็ทำแบบเป็นระบบนะฮะตามขั้นตอนนะ ผมผ่านมาเจอหลายครั้งก็อยากจะลงนำเสนอวันนี้มีโอกาสผ่านมาพอมีเวลาก็เลย ลงนำเสนอให้พี่น้องคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและรับชม เพื่อเป็นความรู้นะครับถ้าพี่น้องผ่านมาเจอเจอด่านตรงบริเวณจุดนี้ยังไงขอความร่วมมือนะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ด้วยนะครับ เมื่อกี้เขาเขาจงสงสัยนะว่าผมมาทำอะไรมาถ่ายอะไรทีนี้พี่เขาก็เดินข้ามมาเขาไม่มีอะไรนะก็มาสอบถามทักทายกันเล็กน้อยเราบริสุทธิ์อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะเดินทางไปไหนใกล้ไกลผืนแผ่นดินไทยนะ เรามีสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้อยู่แล้วนะ แล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ว่าทำผิดกฎกฎกฎหมายนะเราพร้อมยินดีที่ให้ตรวจสอบนะทุกๆที่ถ้าเรามีการเดินทางผ่านไปพบเห็นด่านตรงจุดตรวจ ถ้าหากว่าเจ้าที่เขาขอตรวจขอดูหรือว่าเขามีเหตุอันควรเชื่อว่าเรา อาจจะมีสิ่งผิดองค์ผิดกฎหมายนะเราบริสุทธิ์ใจพี่น้องอย่าไปกลัวนะครับนะ ถ้าเจอเจอตำรวจที่ไม่ดีก็ต้องช่วยกันนะ นะเพราะว่าเพื่อปกป้องสิทธิ์ของท่านด้วยนะแต่ถ้าเจอด่านไหนดีจุดตรวจไหนดีก็ต้องช่วยกันช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอยู่บนท้องถนนนะครับ ก็ก็ฝากไว้นะครับด่านตรงจุดตรวจนี้เป็นจุดตรวจยาเสพติดไม่มีอะไรนะ ถ้าหากว่าท่านเจอเจอ รถที่ต้องสงสัยนะครับท่านถึงจะเรียกเข้าไป ทำการขอตรวจค้นด้านในนะ สังเกตดูแล้วเจ้าที่ ตรงนี้นี่จะสุภาพเรียบร้อยนะครับก็ที่คนที่เขา เดินข้ามมาหาผมฝั่งนี้เขาก็สงสัยนะเอ๊ะคุณเป็นใครมาจากไหนนะพอได้พูดคุยทักทายกันก็ปรับความเข้าใจกันก็เป็นอันว่าเป็นที่เข้าใจกันดีนะ อ่าเรามานำเสนอสิ่งดีนะสิ่งไหนที่เราเห็นว่าดีที่ว่ามัน เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้ทางใช้รถใช้ถนนนะเราก็อยากจะนำเสนอ และก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่ตำรวจนะที่ออกมาปฏิบัติหน้าที่เสียสละเวลานะช่วงเช้าๆอย่างนี้นะ อยากให้กำลังใจท่านนะครับนะ ก็ยังไงก็ให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคุณผู้ชมนะ นะครับตำรวจดีก็มีตำรวจไม่ดีก็มีนะครับถ้าหากว่าเราผ่านไปเห็นตำรวจที่ไหนดีๆเราก็ต้องชื่นชมนะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทางเจ้าที่เพราะว่าตำรวจก็คือผู้รับใช้พี่น้องประชาชนเป็นผู้เสียสละ นะครับถ้าเจอไหนด่านตรงจุดตรวจตรงไหนที่ดีนะครับตำรวจที่ดีๆเป็นมิตรกับพี่น้องประชาชน นะครับ ตำรวจที่ดีนะครับเวลาเห็นกล้องพี่น้องประชาชนนะเขาจะไม่มีอาการแล้วเขาจะไม่ไม่ได้พูดอะไรมากนะ เขาจะเป็นมิตรกับเราก็จะสอบถามว่าไปไหนเอ่อมาจากไหนจะเดินทางไปไหนนู่นนี่นั่นนะนั่นเป็นตำรวจที่ดีนะเห็นไหมเป็นจุดคัดกรองเขาก็จะไม่ได้อะไรมากมายนะ ก็จะสอบถามดูรายละเอียดถ้าหากว่าอาจจะสงสัยนะครับ แต่ถ้าว่าด้านหลัง รถติดยาวเขาก็จะพยายามปล่อยรถนะครับจะไม่ให้ มีการติดขัดแล้วก็จะให้กระทบสิทธิพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดนะครับนะ ดูยุทธวิธีนะนะก็ฝากไว้นะครับตำรวจหลายๆพื้นที่นะนะถ้าเลือกได้เลือกฮะทั้งด่านตรวจฉี่ฮะโดยที่ว่าไม่มีเหตุอันควรเชื่อนะครับนะแล้วยิ่งไปตรวจผู้โดยสารแล้วยิ่งแล้วใหญ่นะสายมิตรภาพนี่มีเยอะมากนะครับนะ นะครับ สวัสดีครับคุณพี่สนั่นปทุมทองสวัสดีพี่ไพศาลสิริโยธานะ สวัสดีรักอยู่ชั่วคราวนะ นะเอาเป็นว่าไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวพวกพ่อค้ายงพ่อค้ายามันรู้นะด่านตรงนี้นะ อ่ะผมนำเสนอให้นะเพราะว่าเจ้าที่ที่นี่เขาปฏิบัติดีนะปฏิบัติดี ผ่านมาเห็นบ่อยนะครับแต่ว่ายังให้มีโอกาสได้ลงเสนอนำเสนอนะว่า อ่าเป็นจุดตรวจยาเสพติดที่ถูกต้องนะต้องให้ตำรวจหลายๆที่เอาเป็นแบบอย่างที่ดีนะ ในการตรวจค้นยานพาหนพาหนะหรือว่าตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายนะครับนะก็เอาเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยเนี่ยด่านตัวอย่างด่านที่ดีนะต้องเป็นแบบนี้ ที่เขาว่าด่านตรวจยาเสพติดโดยแท้ตรงนี้ เพราะว่าถนนเส้นนี้แม่น้ำหลายสายหลายเส้นหลายทางไหลรวมมารวมกันนะ ก็เลยมีการขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรี เห็นบอกว่าตรงจุดตรวจบริเวณนี้ก็มีการตรวจจับสิ่งผิดกฎหมายได้เยอะเหมือนกันนะ นะก็เป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าที่นะถ้าหากว่าเจ้าที่ตำรวจเข้ามารับชมไลฟ์สดของผมเนี่ยนะนะตำรวจที่เขาพูดจาดีๆให้ข้อมูลดีๆกับพี่น้องประชาชนมันมีเยอะนะ สำหรับตำรวจที่ไม่ดีนะถ้าคิดไม่ดี นะ ก็ กลับเนื้อกลับตัวใหม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะทางบ้านยังให้อภัยนะอ่าคิดใหม่ทำใหม่คิดดีทำดีนะ หันมากลับมาเป็นมิตรกับประชาชนดูแลให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชน ผมว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าพวกคุณก็คือผู้รับใช้พี่น้องประชาชน จับสิ่งผิดกฎหมายดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนไม่ใช่บางจุดบางด่านบางเขตพื้นที่นะ พอเจอพี่น้องประชาชนลงมาสอบถามไลฟ์ตรงไลฟ์สดถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ ทำเป็นแบบไม่พอใจนะกลัวพี่น้องประชาชนจะไปเห็นสิ่งไม่ดีหรือไงไม่ทราบนะนะ ก็ฝากไว้นะครับ ต้องขอให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะเป็นจุดตรวจยาเสพติดที่ ถูกต้องตามกฎหมายได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะ แล้วก็ขอชื่นชมเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าที่ที่ตรงบริเวณตรงจุดนี้ด้วยนะครับสำหรับเช้าวันนี้ได้มีโอกาสผ่านมาพบเห็นก็เลยอยากจะลงนำเสนอให้คุณผู้ชม ที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันยังไงก็ขอให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ด้วยนะครับ ก็มีอะไรมากนะฮะสำหรับเช้าวันนี้เข้ามาทักทายกันยามเช้าเช้าผมก็จะเดินทางต่อนะมีธุระนะวันนี้ ผ่านมาพบเห็นเจอสิ่งไหนที่ดีเราอยากจะลงนำเสนอถ้าเจอสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ต้องว่ากันไปท้วงสงท้วงติงทำไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร เราก็ต้องลงท้วงติงลงนำเสนอให้นะครับนะ เราในนามภาคประชาชน เห็นสิ่งไหนที่ดีที่งามนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็อยากจะ เห็นตำรวจที่ดีตำรวจทำดีบ้างนะไม่ใช่ว่าเจอแต่ตำรวจที่ไม่ดีนะถ้าเจอตำรวจดีๆพูดจาปราศัยทักทายพูดคุย เราก็อยากจะเป็นมิตรนะอยากจะพูดคุยด้วยอยากจะสอบถามรายละเอียดนะ อยากจะพูดจาเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่ากระโชกโฮกฮากหลายๆที่หลายๆจุดที่เราเคยไปพบเห็นนะครับ อ๋อด่านตรงจุดนี้เป็นจุดตรวจยาเสพติดนะครับเป็นเขตพื้นที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับเช้าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะมีการเรียกตรวจค้นดูแลนะถ้าหากว่ารถคันไหน ผิดสังเกต ดูท่าทางลุกลี้ลุกลนนะดูลักษณะท่าทางของคนขับทางเจ้าที่ถึงจะเรียกเข้าไปทำการขอตรวจค้นด้านในนู้นนะเข้าไปด้านในนู้นก็จะมีเจ้าที่ standby มีหัวหน้าชุด standby อยู่นะมีพวกควบคุมจุดตรวจนะถาม เจ้าที่คนเมื่อสักครู่นี้แล้ว ไม่มีอะไรมากครับพี่สนั่นจะอยู่ตรงไหนเส้นมิตรภาพนะครับพี่นะ รู้อากาศวันนี้มืดครึ้มเหมือนจะมีฝนตกนะวันนี้หลังจากร้อนอบอ้าวมาหลายวันดู เหมือนจะมีฝนตกนะท้องฟ้ามืดครึ้มนะวันนี้แดดยังไม่มีนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่งพอดีนะแดดยังไม่ออกนะปกติที่ถ้าไม่มี เมฆมาบดบังเมฆมืดครึ้มนี่จะมีแดดมีแสงแดดออกนะช่วงนี้นะตอนนี้มืดครึ้มนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับทุกเสียงทุกสายนะยังไงคอมเมนต์ขอย้ำอีกทีนะคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับนะ เป็นจุดตรวจยาเสพติดถูกต้องตามกฎหมายนะได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะไม่ได้ตรวจมั่วนะครับอันนี้เขาทำดีปฏิบัติดีเราต้องชื่นชมนะ ไม่เหมือนบางด่านบางเขตบางพื้นที่ เรียกกันทุกคันนะไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือว่าคนขับก็ดีนะ แต่ถ้าเราต่อไปนี้ถ้าเราผ่านไปพบเห็นถ้าเป็นด่านจุดตรวจแบบนั้นเนี่ย เราจะมีการดำเนินคดีหรือว่าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะถ้าเข้าองค์ประกอบหรือว่าเข้าตัวบทกฎหมายข้อไหนนะเพราะมันทำให้ตำรวจที่ดีเขาเสียนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจยาเสพติดตรวจหาสารเสพติดสารคัดหลั่งในร่างกายของ พี่น้องประชาชนมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราผ่านไปพบเห็นต่อไปนี้ ถ้าว่าเราไปเจอไปเจอนะเราจะมีทีมกฎหมายนะ ก็มีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีนะ ถ้าเป็นที่ว่าอยู่ๆก็วิ่งไปเนี่ยเรียกลงมาโดยที่ไม่มีเหตุเนี่ยอันควรเชื่อนะ ด่านตรวจยาเสพติดบางที่ก็บอกไม่ไม่ถูกต้องแต่ว่ากล่าวอ้างว่าเป็นด่านยาเสพติด ได้รับอนุมัติได้รับคำสั่งคำสั่งอะไรประมาณนี้แล้วก็มาเรียกคนขับเรียกผู้โดยสารลงไปตรวจ นะ พอตรวจเจอสารเสพติด ฉี่ม่วงแล้วไม่ก็ไม่ได้ทำตามระบงระเบียบลองไปกักขังหน่วงเหนี่ยวเอาไปข่มขู่ว่างอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเราผ่านไปพบเห็นผ่านไปเจอเจอ ต่อไปข้างหน้าก็จะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษกันนะครับนะแต่ด่านตรงนี้เราก็ขอสงวน สงวนสถานที่ไว้นะครับไม่ไม่บอกแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็เจ้าที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเช้าวันนี้นะครับเป็นจุดคัดกรองตรวจค้นยานพาหนะพาหนะนะเห็นไหม ไอ้พวกตู้ทึบอะไรพวกนี้เป็นที่ มันเป็นมีพิรุธเจ้าที่ก็จะเรียกเข้าไป ขอตรวจต้องการตรวจค้นตรงด้านนู้นถ้าไม่มีอะไรก็จะปล่อยผ่านไปก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเช้านี้ ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วก็จะเดินทางต่อ สวัสดีครับคุณพี่ การุณฟังยินสถานเข้ามา มาช้าดีกว่าไม่มานะเดี๋ยวกราบสวัสดีทักทายย้อนหลังทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ลุยต่อ